สี่พลังที่จะทำให้คุณสำเร็จเร็ว ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะประสบความสำเร็จเร็วในยุคนี้ คุณต้องมีสี่พลังนี้ หนึ่ง พลังศรัทธา วันนี้ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จเร็ว คุณต้องเป็นหนึ่งคนเลยที่มีความศรัทธา มีพลังศรัทธาในตัวคุณ ในสิ่งที่คุณทำ ในงานที่คุณทำ ถ้าวันนี้คุณไม่มีความศรัทธาในตัวคุณ มันจะทำให้คุณไม่มีความเชื่อมั่น ไม่มั่นใจ และก็ไม่เชื่อว่าคุณจะทำได้ แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่มีความศรัทธาในตัวคุณเองว่าคุณสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้ จะประสบความสำเร็จอย่างไงก็ได้ มันจะทำให้คุณลงมือทำโดยที่ไม่สนใจว่าคนอื่นจะพูดยังไง เพราะคุณศรัทธาและมีความเชื่อในตัวคุณว่าคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จหรือทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการได้ สอง พลังสร้างสรรค์ วันนี้คุณต้องเป็นหนึ่งคนเลยที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียที่สร้างสรรค์ เพราะวันนี้ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ทำอะไรเหมือนเหมือนคนอื่น ทำตามคนอื่น มันจะทำให้คุณไม่แตกต่าง ดังนั้นคุณต้องเป็นหนึ่งคนที่มีความคิดที่สร้างสรรค์ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่แตกต่าง สิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่น แต่ตลาดต้องการ แต่คนต้องการ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จได้เร็ว ดังนั้นคุณต้องเป็นหนึ่งคนเลยที่กล้าคิดแตกต่าง คิดสร้างสรรค์และลงมือทำในสิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่น แต่ตลาดต้องการ มันจะทำให้คุณโดดเด่น และตลาดจำคุณได้ ทำให้คุณเป็นหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จ มีตัวตนบนออนไลน์ มีตัวตนทำให้คนจำคุณได้ สาม พลังแห่งการขอบคุณ วันนี้คุณต้องรู้สึกขอบคุณตัวคุณเองทุกครั้งที่คุณลงมือทำอะไรที่มันประสบความสำเร็จ หรือต่อให้มันไม่ประสบความสำเร็จแต่คุณได้เริ่มต้นลงมือทำให้คุณรู้สึกขอบคุณทุกอย่างที่เกิดขึ้น เพราะการที่คุณรู้สึกขอบคุณหรือสำนึกในสิ่งที่คุณทำลงไป มันจะทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกภูมิใจและรู้สึกมั่นใจ เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณบ่อยๆ พลังของการขอบคุณ มันจะทำให้คุณรู้สึกดีและลงมือทำและอยากจะทำอะไรใหม่ๆ ที่ทำให้ตัวเองดีขึ้น ดังนั้นจงรู้สึกขอบคุณกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ ทุกอย่างที่เป็นตัวคุณ หรือทุกงานที่คุณทำว่ามันจะเป็นสิ่งที่นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ให้คุณรู้สึกขอบคุณทุกครั้งแม้สิ่งนั้นจะเป็นเพียงความสำเร็จเล็กๆน้อยๆก็ตาม เพราะจากความสำเร็จเล็กๆน้อยๆแล้วคุณรู้สึกขอบคุณทุกความสำเร็จนั้น มันจะทำให้คุณสำเร็จใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น และทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ สี่ พลังแห่งการโฟกัส เพราะวันนี้การที่คุณโฟกัสทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยความใจจดใจจ่อโฟกัสเหมือนแสงเลเซอร์ มันจะทำให้คุณลงมือทำเพื่อไปสู่เป้าหมายนั้น โดยที่อะไรที่ไม่ใช่สิ่งที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ คุณจะไม่ลงมือทำ ดังนั้นคุณต้องโฟกัสโฟกัสอย่างแสงเลเซอร์ เพราะพลังของโฟกัสมันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้น ดังนั้นจงโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการจะสำเร็จ จงโฟกัสในงานที่คุณทำ จงโฟกัสกับเป้าหมายของคุณ แล้วคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จได้เร็ว